สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดมดดาวนะครับซึ่งผมก็ติดไว้นานแล้วไม่ได้ทำให้ดูสักทีนะครับผมว่ามันมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับผมแล้วเมื่อทำมาแล้วเนี่ยมันแรงกว่าการ์ดล็อกเกอร์ดาวเยอะไหมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองยิงกันให้ดูเลยนะครับวันนี้ก็ test damage ให้ดูที่หุ่นไม้แล้วก็ที่ monster นะครับทั้ง2อย่างเลยนะครับยังไงเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีไปให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,900 บาทนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนแล้วกันนะครับผมว่าวิธีสร้างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้ว มันใช้ เงินในการสร้างเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็จำนวนของวัตถุดิบต่างๆมีอะไรบ้างนะครับไป จุดที่เราจะสร้างนะครับก็อยู่ข้างล่างพอนนะครับผม ลงมาข้างล่างพอนแล้วก็จะเจอนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมใช้การ์ดหมีเนี่ยผมมีเอามาสต็อกไว้เนี่ย10ใบนะครับแล้วก็การ์ดมด10ใบนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวผงเนี่ยอยู่แล้วด้วยเพราะว่าผมลง Oracle บ่อยนะครับใครที่ไม่เคยได้ลงดัน Oracle เลยก็ไปลงกันด้วยนะครับหรือดันการ์ดนะครับ การ์ดมดดาวก็คือมันจะบวก pen 3% นะครับผมแล้วก็เมื่อ strength หรือ DEX นะครับถึง2 225นะครับมันจะ ignore def อีก 3% นะครับซึ่งถ้าเป็นสายคีตามปกติเนี่ยมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับไอ้ตรง ignore def นะครับแต่มันจะได้ตรง pen 3% นี่แหละครับแล้วก็สิ่งที่มันจะต้องใช้สร้างเนี่ยก็คือไอ้เจ้าเม็ดนั่นน่ะ600นะครับแล้วก็การ์ดมด10ใบนะครับผมอันนี้ผมจะทำการสลายการ์ดฟ้าให้ดูนะครับมันบอกอยู่ว่ามันจะได้50นะครับผมในการสลายการ์ดฟ้าแต่ว่ามันมีโอกาสได้โบนัสนะครับก็ที่ผมเคยได้อยู่มันก็จะมีแค่50กับ55นะครับเหมือนกับว่าถ้าติดโบนัสมันก็จะแถมมาอีก5นะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการสลายให้ดูกันสัก 2-3 ครั้งนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือที่ผมสลายการ์ดมาแล้วนะครับมันก็ได้50 50นะครับแล้วก็55 55 55อะไรอย่างเงี้ย50 55อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องใช้การ์ดจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะโดนอยู่ประมาณ12ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รวมโบนัสเลยนะมันจะต้องใช้การ์ดฟ้าเนี่ยมาย่อย12ใบถึงจะได้600ผงนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยฟาร์มนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมฟาร์มหมีหัวน็อตและเก็บการ์ดมานะครับแล้วก็การ์ดบางส่วนผมก็ไปขายแล้วซื้อการ์ดมดดาวมานะครับดังนั้นผมโดนน้อยมากนะครับผมโดนไม่ถึง10ล้านด้วยซ้ำมั้งครับเพราะว่าผมเอาการ์ดหมีดำไปขายแล้วก็ไป turn เป็นมดการ์ดสีเทามานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้แล้วกันนะครับว่าแต่ละราคาเนี่ยโดนไปเท่าไหร่บ้างนะครับการ์ดแต่ละใบโดนเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับการ์ดมดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านเลยนะแต่ณตอนนี้เนี่ยผมขาดผงอยู่20ผงนะครับถ้าเกิดว่าผม ย่อยการ์ดฟ้าเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าการ์ดฟ้ามันล้านกว่าดังนั้นผมจะไปหาการ์ดสีเขียวมาย่อยนะครับเพราะว่าการ์ดเขียวเนี่ยเวลาเราเอาไปสลายแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ20ผงนะครับ ซึ่งแต่ละระดับไม่เท่ากันนะครับสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเวลาเอาไปสลายการ์ดหรือไปย่อยการ์ดเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะครับผม อย่างในคลิปนี้ที่ผมลองทำให้ดูเนี่ยสีฟ้าจะได้อยู่50นะครับสีเขียวเนี่ยจะได้อยู่20นะครับเดี๋ยวเราลองหาการ์ดก่อนนะครับ อาโนเลียนอาโนเลียนน่าจะถูกแล้วแหละนะจริงๆมันน่าจะมีถูกกว่านี้แหละครับแต่ว่าผม ขี้เกียจหาแล้วอะโดเกบีก็ยังแพงอยู่นะหมูก็ยังแพงอยู่โอเคนะซื้ออาโนเลียนดีกว่านะครับผม โอเคจบไปนะครับ600,000เพราะว่าถ้าเราเอาหมีดำไปย่อย ถ้าเราเอาการ์ดหมีหัวน็อตไปย่อยนะครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าการ์ดมันใบละล้านกว่าดังนั้นถ้าเราขาดอยู่แค่20เนี่ยเราก็มาเอาเจ้าใบนี้นะครับไปย่อยแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้โบนัสก็คือ20เป๊ะๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้นะครับผมว่าที่เราโดนไปทั้งหมดเนี่ยเจ้าการ์ดตัวนี้เนี่ยเราโดนไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองสร้างก่อนแล้วกันนะครับกดสร้างเห็นไหมครับใช้การ์ดมด10ใบนะครับแล้วก็ใช้ผง600เงินอีก 1.5 ล้าน นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นค่าเสียหายเอาไว้ให้นะครับว่าโดนไปเท่าไหร่นะครับผม โอเคแค่นี้เราก็ได้การ์ดมดดาวมาแล้วนะครับผม โอเค <coughs> ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูนะครับค่าเสียหายทั้งหมดที่โดนไปนะครับมันถ้าเป็นแบบว่าไม่ได้หามาเลยนะครับการ์ดมดเนี่ย10ใบจะโดนประมาณ17ล้านนะครับการ์ดหมีต้องใช้ถึง12ใบเพราะว่า1ใบเนี่ยจะย่อยได้50ผงถูกไหมครับมันต้องใช้ประมาณ12ใบนะครับก็15ล้านกว่านะครับค่าทำอีก1.5 ล้านนะครับรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสร้างเองจริงๆโดยเราไม่ได้หาอะไรเลยนะครับเราจะโดนประมาณ34ล้านนะครับประมาณ34ล้าน1แสนก็ผมสรุปให้นะครับแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยไม่ถึงนะครับเพราะว่าผมหาการ์ดเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับค่าเสียหายที่โดนไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวในส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เวลาไปทดสอบกับหุ่นไม้เนี่ย damage มันจะเท่าไหร่กันเชียวนะครับผมอ่ะ ก็ทุกอย่างนะครับจะใส่ตามปกติเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าที่เราจะเปลี่ยนก็คือการ์ดล็อกเกอร์ดาวเท่านั้นนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเอาล็อกเกอร์ดาวยิงให้ดูนะครับว่าการ์ดที่เรามีอยู่เนี่ยมัน ยิงหุ่นไม้แรงขนาดไหนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคยิงที่ rank ไกลสุดนะครับผมแล้วก็เอาพระมา เบสกับอิมด้วยนะครับ สตาร์ทนะครับตอนนี้ยิงไป 160,000 170,000นะครับผมคิดว่า damage คงที่น่าจะอยู่ที่ 170,000นี่แหละครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น damage ให้ดูนะครับว่า เรายิงไปเท่าไหร่บ้างนะครับแต่ละใบยิงไปเท่าไหร่นะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ 170,000 เดี๋ยวเราลองยิงไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันนิ่งนะครับ แน่นอนนะครับ 177391 นะครับ 177391 นะครับ อันนี้คือ damage ล็อกเกอร์ดาวผมคิดว่าเยอะสุดแล้วนะครับ ในการยิงได้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นการ์ดมดนะครับ ตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูช่วงท้ายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม ตามนี้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนการ์ดมดเข้าไปแล้วนะครับ เพนมาอีก 3% นะครับ มันจะแรงขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับสำหรับหลายๆคนกำลังดูอยู่ว่าจะทำดีหรือไม่ดีนะครับ ซึ่งก็มีหลายช่องทำแล้วแหละ แต่ก็ลองดูของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยิงทั้งหุ่นไม้แล้วก็ monster ข้างนอกให้ดูนะครับ แต่บอกเลยว่า monster ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างต่างนะครับ ยิงแรงกว่าหุ่นไม้เยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ขึ้นไปเป็น 180,000นะครับ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี่คือ 180,000ใช่ป่ะ เดี๋ยวรอดูไปสักพักนึงก่อนนะครับ ให้มันนิ่งก่อนนะครับ ให้ stack นกครบก่อนนะครับ แล้วนกผมออกนี่ 19,000เลยนะครับผม นกออกอยู่ 19,000นะครับ เอ๊ะ บางครั้งทำไมนกไม่ค่อยออก อยู่ๆนกก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ นก 19,000นะครับ แล้วก็ damage เดี๋ยวรอ fairy นะครับ 181282 นะครับผม damage น่าจะคงที่แล้วแหละครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับ ว่าผลการทดสอบนะครับ มันแรงขนาดไหนนะครับผม ก็ ทดสอบความแรงกับหุ่นไม้นะครับผม ก่อนใส่นะครับผมที่เราใส่ล็อกเกอร์ดาวนะครับ ก็ยิงอยู่ 177,391 นะครับผม แล้วหลังจากที่เราใส่มดดาวนะครับ เรายิงอยู่ที่ 181,282 นะครับผม ซึ่งความแรงที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในการทำการมดดาวมาเนี่ย แรงขึ้นมาเกือบ 4,000 เลยนะครับผม ก็ 3,900 นะครับผม เอาง่ายๆตีไปเลยนะครับว่า 4,000 ลองคิดดูแล้วกันว่า 34 ล้านกับ damage ที่เพิ่มมาประมาณ 4,000 นะครับ มันคุ้มค่าไหม แต่บอกเลยว่าอันนี้คือ damage ที่ 170,000 180,000 นะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ในแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นมันอยู่ที่ของภายในด้วย ซึ่งมีหลายคนถามผมว่าเฮ้ยพี่ ถ้ายืนเมืองขนาดนี้ มันจะ ยิงไกลกับ crit damage เนี่ย อันไหนจะแรงกว่ากันพี่ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมตอบอยู่เสมอว่ามันตอบกันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ของภายในด้วย ออฟแมวของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีออฟแมวเยอะๆ ยิ่งมี crit damage เยอะๆนะครับ คุณใส่ crit damage เข้าไป มันก็ยิ่งทำให้ยิง crit damage แรงขึ้นนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณใส่ยิงไกลนะครับ ยิงไกลเนี่ยมันก็จะไปบวกตรง damage ด้วยนะครับ ก็คือ damage ยืนเมือง เวลาเราใส่ยิงไกลเนี่ยลองดูได้เลยครับ damage ยืนเมืองจะขึ้นทันที ดังนั้นการคูณของมันต่างกันนะครับ ถ้าเป็นการยิงไกลเนี่ยมันก็จะบวกเข้าไปที่ Attack ยืนเมืองเลย แต่ถ้าเกิดได้เป็น crit damage คุณต้องยิงติด crit เท่านั้นมันถึงจะแสดงผล ดังนั้นคุณก็ต้องลองดูเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าค่าเสียหายทั้งหมดที่เราโดนไปเนี่ย นะครับเราโดนไปเท่าไหร่นะครับในการทำการ์ดใบนี้นะครับอันนี้คือ budget ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ของผมถ้าที่ผมทำไปเองเนี่ยผมโดนไปแค่ประมาณ10ล้านเพราะว่าการ์ดเนี่ยผมหาเองหมดเลยนะครับผมยิงการ์ดหมีไปเรื่อยนะครับแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาทำ นะครับส่วนการ์ดมดดาวเนี่ยผมก็เอาการ์ดหมีไปขายแล้วก็ซื้อการ์ดมดดาวมาแต่อันนี้เราจะพูดถึงราคาสุทธิจริงๆที่เราจะต้องโดนถ้าเกิดว่าคุณไปทำนะครับ10ใบเนี่ยการ์ดมดจะอยู่ที่17ล้านนะครับการ์ดหมีจะอยู่ที่15ล้าน6แสนนะครับก็คือ12ใบนะครับแล้วค่าทำอีก1ล้าน5คุณจะโดนอยู่ประมาณ34ล้าน1แสนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อในประมูลตอนนี้นะครับ40ล้านนะครับผม39ล้าน9แสนกว่าๆผมเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ มันคือ40ล้านนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้สร้างเองจะคุ้มกว่านะครับประหยัดไป 5M เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับ test damage นะครับก็ก่อนใส่มดดาวนะครับยิงอยู่ที่ 177,391 หลังจากใส่มดดาวแล้วยิง 188,100 เฮ้ย 181,000 นะครับ282ก็คือเอาง่ายๆว่าแรงขึ้นมาประมาณ 3,900 นะครับหรือ 4,000 นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คุ้มไหมลองไปคิดกันดูนะครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะ ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดไปยิงเป็น ตอนนี้เนี่ยผมไปยิงมีหัวน็อตเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคไป เดี๋ยวผมขอเอาทดสอบออกไปก่อนนะครับนี่ก็คือของที่ผมใส่นะครับตอนนี้ก็คือคีร้อยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ Attack เนี่ยถ้าเกิดว่าติด stack นก3 stack เนี่ยจะยิง damage อยู่ที่ 11,000 กว่าๆนะครับผมตอนนี้นะแล้วก็ถ้ายิง full เลยเนี่ยยิง max เต็มที่เลยนะครับตอนนี้จะยิงหมีนี่หัวน็อตอยู่ประมาณ 250,000 นะครับผมแต่ในคลิปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงนะครับเพราะว่า stack นกเนี่ยมันเก็บไม่ทันนะว่ามันตายไปก่อนนะครับผมเพราะว่าหมีมันดันตายก่อนนะครับหมาไม่ทันได้ออกเลยลองดูเลยครับหมาแทบจะยืนนิ่งเลยนะครับตอนนี้คือ stack นกของทัมเทมเมอร์เนี่ย3 stack มันไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าหมีมันเกิดแทบไม่ทันเลยนะครับมันยิงแทบจะ one hit แล้วนะครับมันยิงเกือบ one hit ดีกว่าเอาง่ายๆเลยนะครับผมมันยิงแทบจะ one hit แล้วนะครับ one hit ตลอดอะนะครับประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่ามันติด fairy ขึ้นมาเนี่ยมันก็เนี่ยถ้าอย่างในคลิปเนี่ยก็เมื่อกี้เห็นแว่วๆนะครับ 200,000 กว่านะครับ 203,000 กว่านะครับแต่ว่าที่ผมนั่งดูจริงๆแล้วตอนที่ผมเก็บเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 250,000 เลยนะครับตอนนี้ยิงอยู่ที่ประมาณ 250,000 แล้วนะครับสำหรับหมีหัวน็อตนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นผลที่ผมเอามายิงให้ดูตอนช่วงท้ายแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่ามันแรงขึ้นมากว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับถ้าเมื่อเทียบ damage ที่ 200,000 กว่าขึ้นไปนะครับ damage ของมดดาวมันก็ยิ่งฉีกออกไปอีกนะครับมันจะไม่ได้กลายเป็นว่าแรงขึ้นมา 4,000 แล้วนะครับมันแรงขึ้นไปแบบเป็นหมื่นนะผมว่านะเกือบหมื่นนะครับผมหลายพันเอางี้ดีกว่านะครับมันหลายพันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย 2-3 กว่าไหมครับ อันนั้น stack แค่ยังไม่ครบนะครับผมถ้าสมมติถ้ามันติด stack ครบเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 250,000 นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับผมทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน 2 ปีแบบให้ทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมเกมมั่นใจได้ 100%ไม่มี refund นะครับ แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,900 บาทนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไง อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเงาะ Channel ด้วยนะครับผม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับผมสำหรับใครก็มีคำถามอะไรตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเค ยังไงก็วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จุ๊บจุ๊บ